ฟ้าฝนภูเก็ตมาแล้วครับ ขณะนี้เวลาตีสามนะครับผม ผมก็ตื่นขึ้นมาเพื่อทำคลิปฟ้าฝนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ช่วงตีสามเห็นไหมครับ มีฝนแล้วนะครับผมภูเก็ตวันนี้ตีสามนะครับ นี่ขณะนี้ก็เวลาหกโมงเช้านะครับผม ฝนก็เริ่มหยุดบ้าง แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่นะฮะ ใครที่จัดเสื้อผ้ามาเที่ยวภูเก็ตก็ต้องพกเสื้อฝนมาด้วยนะ นะครับผม ขณะนี้เวลา เที่ยงนะครับผมเห็นไหมฮะ ฝนหยุดแล้วแต่ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่วันนี้ ฟ้าเป็นอย่างนี้ครึ่งวันแล้วจ้าทุกคนนะฮะ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภูเก็ตนะครับผม ตอนนี้เวลาก็สี่โมงเย็นแล้วมารับลูกนะครับผม ฟ้าก็ยังแบบว่าไม่ค่อยใสนะฮะมีฝนเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดู แอปฝนกันนะครับผมว่า ฝั่งภาคใต้ของเรามีฝน อยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม ฮะ มาเที่ยวภูเก็ตกันเถิด
ใจเย็นๆนะ ใจร้อนเหมือนแม่
เออดูแม่
ใจเย็นพ่อชอบใจเย็น
ครับผมนี่ แอปฝนนะครับผม เหลืองอมส้มนั้นคือว่าฝนจะตกหนักมากนะครับอยู่ฝั่งอ่าวไทยนะครับผม ภูเก็ตที่ผม mark จุดสีฟ้าไว้ก็คือว่า เข้าพังงาแล้วนะฮะไม่รู้ว่าลูกนี้จะเข้าภูเก็ตไหมนะครับผม เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับผมตอนตอนนี้ที่ผมเปิดแอปดูนะครับผม นะฮะ เห็นไหมฮะฝั่งอ่าวไทยนี่เข้าเยอะเลยนะครับผมสงขลาพัทลุงเข้าแล้วพัทลุงแล้วก็ไปต่อตรังนะครับ ภูเก็ตก็ยังไม่มีนะฮะแต่ว่าก้อนเล็กๆตรงนั้นมาจากกระบี่นะครับผม โอ้โห